mamaPraew เล่นกับลูก สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจาก Safari World นะ เขามีโปรโมชั่นบัตร หนึ่ง ปีเที่ยวได้บุฟเฟ่เลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เราก็เลยได้พาน้องฮันนี่มาเที่ยวกันเป็นครั้งแรก สำหรับวันนี้นะคะ เรามาถึงกันตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะ เขาเปิด เก้าโมงวันเสาร์อาทิตย์เนาะ คนเยอะค่ะ ตอนนี้เราก็มาแลกบัตรกันก่อนนะคะ ประมาณรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ ตอน เก้าโมงครึ่ง ถ้าหลังจากนี้คนก็จะเยอะมากแล้วนะคะ พอแลกบัตรเสร็จเราก็เข้ามาข้างในเด็กๆก็เริ่มตื่นเต้นกันแล้วแหละ เพราะเขาก็จะมีจีราฟ มีน้ำตก มีรูปปั้นช้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เด็กๆเห็นกันนะคะ นี่แล้วก็จะมีมาสคอตออกมาต้อนรับด้วย ใช่ฮันนี่ไหมคะ อุ้ยพี่เสือ ว้าว high five high five หลังจากทักทายกันแล้วนะคะ เราก็มาเช็คอุณหภูมิ แล้วก็จะเจอกับนกแก้วนะคะ สวยงามเด็กๆก็แวะชมนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะไปดูโชว์กัน วันนี้ค่ะเราจะเริ่มกันที่โชว์แรกนะคะ เป็นโลมาโชว์ วันนี้วันเสาร์เป็นรอบพิเศษเขาเพิ่มรอบเป็น สิบโมงตรงเลยนะคะ ก็รีบมาจับจองที่นั่งกันนิดนึง มีตลอดการแสดงนะ เด็กๆก็ดีใจตื่นเต้นมากเวลาเห็นโลมากระโดดขึ้นมานี่ก็กรี๊ดกรี๊ดกันเป็นระยะระยะนะ ถึงขนาดที่ตอนกลับไปบ้านแล้วเนี่ย ลูกน้อยค่ะ ชวนเล่นบอกว่ามาเล่นเป็นโลมากันเถอะ เป็นโลมากันเถอะ
พิเศษไปกว่านั้นขอมือขวาค่ะ Please show your right side up and don't forget to say bye อยากได้เสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานโลมาโชว์
Bye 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 โลมา
Bye bye
Dolphin เก่งมากเลยเนาะ
อย่าลืมตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะออกจากเวทีการแสดงแห่งนี้นะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับโชว์ก็ประทับใจกันไปแล้วสำหรับโชว์แรก นี่เป็นหน้าตาของเด็กระหว่างดูโลมานี่ก็แฮปปี้มากเลย วันนี้เรามาเที่ยวกันกับเพื่อนด้วยนะ วันนี้น้องก็เลยไม่เหงานะคะ หน้าต่อไปเดี๋ยวนี่เราจะเอาตารางการโชว์มาฝากนะ อันนี้เป็นสำหรับวันธรรมดานะคะ ก็มีหลายรอบให้เลือกเริ่มตั้งแต่ สิบโมง หรือไม่ก็นี่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบโมงยี่สิบนะ แต่จริงๆถ้าเกิดใครอยากจะไปดูให้อาหารสิงโตเนี่ย เก้าโมงสี่สิบห้า ไปได้เลย แล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่โชว์ของอุรังอุตังนะ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็จะผ่านเจอจระเข้นะคะ เจอปลาพยูนนะ ไม่สิ คุณแม่ต้องเรียกว่าพยูนเฉยๆนะ เพราะมันไม่ใช่ปลาเนาะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ แล้วก็ต่อไปที่ สิบโมงครึ่ง อันนี้เป็นโชว์อุรังอุตังนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ไปก่อนเวลานิดนึงจะได้จับจองพื้นที่กันนะคะ เด็กๆก็ชอบค่ะ ตลก สนุกสนานดีแต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับมุกนะ ก็เลยดูไป เพลินๆจ้า
กราบครั้งที่สาม อ้าวเฮ้ยกรรมการ หลับไปแล้วอ่ะหลับ ใจเย็นๆเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปซ่อมกันต่อครับน้ำสิงครับมีชื่อ
จบจากโชว์นะคะก็ประมาณเกือบ สิบเอ็ด โมงแล้วค่ะ ก็เพราะว่าระหว่างทางเราก็แวะเนอะต่อไปเนี่ยจะไปดูกันที่จีราฟนะที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยเราจะไปให้อาหารจีราฟกัน ที่นี่เนี่ยมีจีราฟมากถึง สองร้อย ตัวเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากที่สุดในบรรดาสวนสัตว์เลย แต่ว่าเขาก็จะปล่อยออกมาให้อาหารเนี่ยไม่ถึง สองร้อย ตัวนะ ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ เด็กๆชอบมาก สามารถซื้ออาหารกันได้นะคะ หนึ่งกระป๋องก็จะมีแครอทกับกล้วยเนี่ยประมาณ เอ่อ สิบ ชิ้นเนาะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งกระป๋องมาให้อาหารกัน ให้อาหารจีราฟเนี่ยก็เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของวันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวขอไปพักทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนั่งรถใน Safari World กันนะ เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปหน้า อย่าลืมเกาะรถขึ้นมาเลยนะจ๊ะ กดติดตามไว้เลยค่ะ
mamaPraew เล่นกับลูก